สวัสดีครับผม วันนี้วันหยุดครับผม ก็ทริปเดิมครับผม ออกมาหาอยู่หากินเหมือนเดิมครับผม วันนี้ออกมากับลูกชายครับผม แล้วก็ลูกสาวครับผม วันนี้ออกมาเก็บผักขี้เหล็กครับผม อยู่ในคลอง พอดีคลองน้ำกำลังมาครับผม ตอนนี้น้องทิกเกอร์ก็กำลังจะข้ามคลองไป ก็สังเกตดูน้ำก่อน โอ้ ไม่ลึกครับผม ก็สามารถข้ามไปเก็บผักขี้เหล็กได้เลย แต่ว่าผมจะอยู่ฝั่งนี้ครับผม ค่อยๆเก็บไปทีละฝั่งกันก็แล้วกันครับผมเนาะ ก็จะเดินเก็บแถวริมคลองครับผม ก็จะมีสองแบบก็คือผักขี้เหล็กที่เป็นยอดสีแดง แล้วก็ผักขี้เหล็กที่เป็นยอดสีขาวครับผม ตัวนี้จะเป็นยอดสีออกแดงๆหน่อยครับผม อันนี้ก็เป็นยอดสีแดงเหมือนกันครับ เก็บ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆครับผมเนาะ เลาะริมคลองไปเรื่อยๆเลย ในระหว่างที่เก็บก็น้องทิกเกอร์ขอตัวไปเล่นน้ำอีกฝั่งโน้นครับผม ผมก็เดินไปดูดอกสะเดาครับผม ว่าจะเอามากินกับลาบ แต่ว่าเขาบานแล้วครับผม ก็จะเป็นดอกสีขาวแบบนี้เลยครับผม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับผมเนาะ อันนี้ก็พอย่องเข้าไปดูใกล้ๆ มันบานแล้วครับ กินไม่ค่อยอร่อย ก็ตัดสินใจข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งของคลองครับผมเนาะ เพื่อจะเก็บผักขี้เหล็กเหมือนกัน ก็เดินเลาะไปเรื่อยๆ ส่วนน้องก็จะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งครับผม ที่อยู่ข้างหน้าเลย สู้สุดเลยครับผม ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมา ก็เดินเก็บมาเรื่อยๆ เพราะฝั่งนี้มีผักขี้เหล็กสีขาวครับผม ยอดจะเป็นสีขาวๆ ผมก็ทยอยเก็บไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ จะเป็นยอดสีขาวแบบนี้เลย ก็เก็บไปเพื่อไปเจอกันที่เป้าหมายปลายทางข้างหน้าครับผม ส่วนน้องทิกเกอร์ก็กำลังเก็บมาเหมือนกันครับผม บังเอิญไปเจอต้นนี้ครับ เขากำลังถางไว้ ถางไว้แล้วแหละ นี่เป็นยอดขี้เหล็กแดงครับ ผมก็เก็บเลย ยอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยครับผมเนาะ ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบกินแกงขี้เหล็กครับผม เพราะว่าแกงใส่หนังเค็ม แกงใส่หอย หรือว่าแกงใส่ปู บางพื้นที่ก็แกงใส่ไก่ ตีนไก่อะไรต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วแต่สูตรครอบครัวไหนพากันกินครับผมเนาะ สำหรับส่วนตัวผมแล้วก็จะมีหนังเค็ม และก็ใส่หอย ส่วนผักข้างเคียงผมก็จะใส่พวกผักแมงลัก ผักอีตู่ ผักชะอม ผักขะ หรือผักเน่าครับผม แล้วก็ต้นหอม หัวหอม ข่า ตะไคร้ครับผมเนาะ ใส่รวมกันเลย เป็นหลายๆอย่างครับผม กลิ่นหอมของเขามันจะได้ฉุนขึ้นมา ชวนกับข้าวเหนียวครับผม ตุ้ยเอาคำใหญ่ๆเลย โอ้ย คิดแล้วอร่อยครับผม อยากกินเลยครับผมเนาะ ในระหว่างที่เก็บก็พินิจพิจารณาไปเรื่อยๆครับผม เพราะว่าต้นนี้มันเยอะมากครับผม ต้นนี้บ้าง ต้นนั้นบ้างครับผมเนาะ เก็บไปปุ๊บ ก็นี่ครับ เดินลัดมา น้องทิกเกอร์ก็เดินลัดมาอีกฝั่งหนึ่ง เขาก็ลงเล่นน้ำในคลองแล้ว เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูครับผมเนาะ เพราะว่าน้ำค่อนข้างที่จะเย็นน้องบอก แล้วก็ไม่มีเศษแก้วไม่มีอะไรด้วย น่าเล่นมากครับผม ก็ว่าแล้วก็ลงมือเลยครับ เนี่ย ลงไปแล้ว เล่นน้ำแล้วทั้งตัวเลยครับผม ตอนนี้ ค่อยๆทยอยลงไปครับ ตรงนี้สังเกตดูเขาปล่อยมาเกือบทุกอาทิตย์เลยจากเขื่อนของ ชะโนดครับผม ไหลลงมาจากอำเภอดงหลวงครับผม ก็มาทำการเกษตรก็จะมีการปลูกผัก ปลูกหญ้า เลี้ยงสัตว์ครับผม แล้วก็ดอกไม้ไม่ว่าจะเป็นพริกที่เขาแกะเอาเมล็ด แล้วก็จะมีถั่วฝักยาวมะระจีนที่ตัวใหญ่ๆครับผม แล้วก็มีดอกหงอนไก่ ดอกดาวกระจายคอสมอส แล้วก็ฟักเขียวตัวใหญ่ๆครับผมเนาะ เป็นน้ำเต้าครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งหม้อขี้เหล็กทิ้งไว้สักสองน้ำครับผม แล้วค่อยปั้นออกแล้วก็ไปทำการแกง ในระหว่างที่ตัวขั้นตอนการแกงจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับผม เพราะว่าอันนี้ติดภารกิจก็จะไปทำที่อื่นครับผม เสร็จเรียบร้อยในระหว่างเราตั้งหม้อเนาะ เราก็ออกไปดูนาครับผม เพราะว่าแม่ยายบอกว่าไปยกยอ ยกสะดุ้ง เพราะว่าปลากำลังจะไข่แล้วครับผม อยู่ในสระ ส่วนน้ำคลองที่ไหลลงมาแล้วก็มีน้ำซับที่ซึมออกมา ก็จะซึมออกมาตลอดเรื่อยๆครับผม ยิ่งมีน้ำคลองออกมา น้ำซับก็จะยิ่งแรงขึ้นครับผม นี่สองเด็กก็จะพากันมาเล่นน้ำคลองครับผม ออกมาอีกแล้ว เจ้าตัวป่วนเปลี่ยนชุดและกางเกงขาสั้นครับผม ส่วนพี่สาวน้องมดตะนอยก็เดินออกมาด้วย ให้กำลังใจน้องในการถ่ายคลิปครับผมเนาะ ส่วนตัวผมก็จะทำการดูผักตงผักติ้วแล้วก็เล่นน้ำใสๆครับผมไปเรื่อยๆ น้ำนี้เล่นได้นะครับผม มาจากเขื่อนเลย น้ำเป็นน้ำที่มาจากป่าครับ ใสมากครับผมเนาะ อันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่อยู่ทุ่งนาครับผมนี่ ลงไปแล้ว ไปสอนกุ้งแล้วครับผมน้อง ก่อนจะลงก็พินิจพิจารณา ส่วนพี่ก็ให้กำลังใจ ลงเลย ลงเลย เย็นมาก เย็นมากครับผม นี่ ก็ทำการถ่ายคลิปให้กำลังใจน้องชาย สักพักหนึ่งผมก็จะแวะไปดูสวนข้างบนสวนยางครับผม ยังกรีดอยู่ เพราะว่าถึงจะเป็นหน้าแล้งกุมภามีนาเมษาก็ยังมีน้ำยางที่ออกอยู่ เพราะว่าก่อนจะปิดฤดูกาลผมได้ทำการใส่ปุ๋ยแล้วก็ใส่ขี้วัวครับผมเนาะ เพื่อให้เขามีคุณภาพดินที่ดี แล้วก็มีความสมบูรณ์ในดิน ส่วนตัวรากของเขากับระบบน้ำที่อยู่ใต้ดินก็จะตื้นๆหน่อยครับผม ตัวนี้ก็เลยสามารถกรีดได้ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ บางพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างสูง รากของเขาไม่สามารถที่จะดึงน้ำจากใต้ดินได้ ก็ตัวนั้นต้องหยุดกรีดไปครับผม เพราะว่าต้นมันจะเสื่อมโทรมได้ครับผม ส่วนทางนี้ก็โชคดีหน่อยครับ ระดับน้ำใต้ดินไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับผม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ